คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆนะครับด้วยโปรแกรม kinemaster นั่นเอง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ อาร์ม อาร์ม WannaC นะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆนะครับด้วยโปรแกรม kinemaster นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ยอดฮิตมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนหลายๆคนนะครับที่ใช้โปรแกรม kinemaster แล้วทำคลิปวิดีโอเนี่ยได้ออกมาแบบหลายแสน sub เลยเหมือนกันนะครับก็ง่ายๆด้วยโปรแกรมที่มันก็ฟรีอยู่แล้วนะครับของมันเองนะครับหรือว่าเราจะจ่ายตังค์ก็ได้นะครับในโปรแกรมนี้นะครับค่าบริการของแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะอยู่ที่เป็นรายเดือนกับรายปีนั่นเองนะครับซึ่งรายปีเนี่ยก็จะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีนะครับแต่ถ้าเป็นรายเดือนนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทต่อเดือนนั่นเองครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีงบประมาณนะครับก็สามารถเลือกซื้อแพ็กเกจของแต่ละรูปแบบได้เลยนะครับผมเพราะว่าในนั้นน่ะก็จะมีลูกเล่นนะครับหรือเอฟเฟกต์อะไรมากมายให้เราได้ใช้งานได้สุดยอดมากๆเลยนะในโปรแกรมนี้นะครับซึ่งโปรแกรม kinemaster เนี่ยอยากจะบอกว่าผมเนี่ยก็ใช้มาก่อนนะครับแล้วก็มันเป็นโปรแกรมที่ง่ายนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าบางคนก็ใช้ kinemaster นะมันเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยโปรแกรม kinemaster แบบง่ายๆเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างไรนั่นเองนะครับโอเคไปดูกันเลยครับโอเคนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับใช้ iPad ในการสอนเพื่อนๆในการตัดคลิปวิดีโอด้วยโปรแกรม kinemaster นะครับผมซึ่งโปรแกรม kinemaster เนี่ยก็หน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับผม พอเรากดเข้ามาในโปรแกรม kinemaster เนี่ยอันดับแรกนะครับเราจะต้องสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อเราจะเริ่มทำงานในโปรแกรมหรือในแอปพลิเคชัน kinemaster นั่นเองนะครับก็ไปที่มุมบนขวานะครับจะมีเครื่องหมายบวกและเป็นแบบเหมือน slate นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายบวกให้เราคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับพอเราเข้ามาในหน้าต่างแบบนี้นะครับมันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเอ่อ สัดส่วนของหน้าจออย่างไรนะครับผมถ้าเราทำคลิปวิดีโอในแนวนอนนะครับก็ ให้เราเลือก สิบหกต่อเก้า นะครับหรือถ้าเราจะไปเลือกทำคลิปวิดีโอแบบ TikTok นะครับก็เราจะใช้ เก้าต่อสิบหก นั่นเองนะครับผมหรือถ้าจะทำคลิปวิดีโอลง ไอ จี หรือลง Facebook นะครับก็ใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับผมแต่คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะใช้สัดส่วนนะครับ สิบหกต่อเก้า นะครับเป็นแนวนอนนะเพื่อเราจะทำคลิปวิดีโอลง YouTube นั่นเองนะครับผม ให้เราเลือก สิบหกต่อเก้า นะครับผม พอเราเข้ามาในหน้าจออันนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเป็นหน้าแบบว่างๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ไม่มีไฟล์วิดีโออะไรเลยนะครับวิธีการนะครับนำเข้าไฟล์วิดีโอเนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็แค่เราไปที่คำว่า Media นะครับผมตรงนี้นะ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่คำว่า Media หนึ่งครั้งนะครับผมมันจะขึ้นหน้าจอเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมซึ่งเราจะเข้าไปที่ทั้งหมดนะครับผมถ้าเป็น Android น่าจะเข้าไปที่กล้องหรือ Camera นั่นเองนะครับผมขอเข้าไปที่ทั้งหมดก่อนนะ ปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยในการตัดต่อคลิปวิดีโอเลยนะครับให้เราเลือกไฟล์มาสักสามไฟล์ก่อนนะครับผมผมจะเลือก อ่าอันนี้นะครับผมหนึ่งอัน อ่าโหน่ากินเชียวนะครับผมแล้วก็ อันนี้หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็อันนี้อีก หนึ่ง อันนะครับผมก็ได้มาสามไฟล์แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราทำการติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับเพื่อเป็นการปิดหน้าจออันนี้นะครับผมตรงนี้นะ ตึ๊บทีนี้ เราได้ไฟล์มาแล้วเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับสามไฟล์นะแต่เผอิญเนี่ยผมคิดว่า ไฟล์เนี้ยอันนี้นะครับไฟล์ที่สองเนี่ยมันไม่สวยนะ ก็แบบอยากจะลบมันทิ้งใช่ไหมครับเราจะลบมันยังไงนะครับผมวิธีการลบนะเราสามารถไปคลิกที่ไฟล์ ที่สองนะครับแล้วให้มันขึ้นแถบสีเหลืองครอบไฟล์ที่สองไว้นะครับผม จากนั้นให้ทำการคลิกที่ถังขยะตรงนี้นะครับหรือให้กดไปที่ถังขยะตรงนี้นะครับผม แค่นี้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยลบไฟล์อันนั้นไปได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเราคิดแบบเฮ้ย เราลบไฟล์ผิดหรือแบบ ตกใจลบไปแล้วนะครับให้เราทำการย้อนกลับหรือ undo ไฟล์นั้นกลับมาได้นะครับโดยไปที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับที่เป็นรูปลูกศร วงโค้งกลับนะครับ มันจะเป็นคำสั่งให้ undo คำสั่งที่แล้วกลับมานั่นเองนะครับผมอ่ะเราก็ได้วิธีการลบไฟล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ พอ เราจะทำงานเนี่ยนะครับมันรู้สึกว่านะครับความยาวของคลิปเนี่ยมันเยอะ อ่ามันสั้นไปนะครับเราสามารถทำการขยายหน้าจอได้ด้วยสองนิ้วนะสองนิ้วนะครับ อย่างนี้นะครับนะ ทางเข้าทางออกได้เลยนะครับผมอ่ะอย่างนี้นะ เห็นไหมครับเราสามารถ ขยายออกได้นะครับผมถ้าหุบเข้านะครับ มันก็จะทำการลดขนาดลดไทม์ไลน์ให้เล็กลงนั่นเองนะครับผม <coughs> ทีนี้นะครับผมเราต้องการอยากจะให้เนี่ย ทำการย้ายไฟล์นะครับไปหน้าหรือหลังเราก็สามารถทำได้เราใช้นิ้วหนึ่งนิ้วเนี่ยทำการแตะค้างไปที่ไฟล์วิดีโอนะผมจะแตะไฟล์ที่สองนะครับผมแตะค้างไว้นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเป็นไฟล์แบบดุกดิกดุกดิกขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนไปทางหน้าก็ได้นะครับอย่างนี้หรือจะให้ไฟล์เนี้ยไปอยู่ด้านหลังก็ทำได้นะครับใช้นิ้วชี้นะครับ กดค้างไว้แล้วก็เลือกไฟล์ไปไว้ด้านหลังอย่างนี้นะครับง่ายนิดเดียวเองนะเออนะครับง่ายมากเลยนะครับผมทีนี้นะครับเราก็ได้วิธีการนะครับในการย้ายไฟล์นะครับจากหน้าไปหลังจากหลังไปกลางจากกลางไปท้ายอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการตัดวิดีโอเนี่ยเราสามารถทำได้สองวิธีนะทางออกก่อนเพราะว่าไทม์ไลน์มันสั้นไปหน่อยนะครับอืมเห็นไหมครับเราสามารถตัดได้สองวิธีนะครับก็คือทำการหุบเข้านะครับของไฟล์นะดูวิธีการทำนะครับให้ใช้นิ้วเนี่ยจิ้มไปที่ไฟล์วิดีโอนะครับให้มันขึ้นสีเหลืองนะครับผมทีเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นจุดสี่จุดนะครับจุดสี่จุดทางด้านซ้ายและด้านขวาของคลิปวิดีโอที่เราเลือกนะครับผมเราสามารถเลือกคลิปวิดีโอเนี่ยทางด้านซ้ายไปด้านขวาโดยการแตะค้างนะครับแล้วเลื่อนไปนะครับทีเนี้ยไฟล์เนี่ยมันจะทำการหดขนาดเข้ามานะครับมันก็คือวิธีการตัดเหมือนกันนะครับผมหรือว่าเราจะเลือกทางด้านขวาไปทางซ้ายโดยการแตะค้างนะครับแล้วก็ลากเข้ามาเห็นไหมครับคลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็จะสั้นลงนะครับนี่ก็คือวิธีการตัดต่ออีกหนึ่งวิธีนะนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำการตัดต่อวิดีโอนะครับเราจะใช้เครื่องมือในการตัดต่อคลิปวิดีโออีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับผมโดยการคลิกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการนะครับให้เป็นสีเหลืองก่อนนะครับผมทีนี้เราจะไปใช้เครื่องมือในแอปพลิเคชัน kinemaster นะครับด้วยวิธีการกดไปที่รูปกรรไกรหนึ่งครั้งตึ๊บจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาทั้งหมดสี่อันนะครับผมคือตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะครับก็คือเราจะเห็นเส้นแบ่งครึ่งใช่ไหมครับนั่นคือ cursor ใช่ไหมวิธีการของมันนะครับก็คือถ้าเราคลิกอันแรกนะครับตัดทางซ้ายของหัวอ่านเนี่ยไฟล์ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยที่เราตัดเนี่ยมันจะหายไปนะครับผมลองดูนะครับกดไปตึ้งเห็นไหมครับไฟล์ด้านซ้ายเนี่ยมันจะหายไปนะครับผมในทำนองเดียวกันนะครับผมถ้าคลิกที่นะครับตัดไปทางด้านขวาของหัวอ่านเนี่ยไฟล์ด้านขวาเนี่ยก็จะถูกลบไปนั่นเองนะครับลองคลิกตึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะถูกลบไปนั่นเองนะโอเคนะครับพอมาถึงอันที่สามนะครับนั่นก็คือการแยกที่หัวอ่านนะวิธีการของมันเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรากดคลิกไปที่เครื่องมือที่สามเนี่ยคลิปวิดีโออันนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองฝั่งซ้ายกับขวานั่นเองนะวิธีนี้ผมใช้บ่อยมากๆเลยนะครับกดไปเลยนะครับผมเห็นไหมไฟล์วิดีโอเนี่ยจะแบ่งเป็นซ้ายกับขวานะครับผมทีนี้เราก็ถ้าเราไม่ชอบใจด้านซ้ายเนี่ยก็ไปลบถังขยะได้เลยนะครับผมอ่าเป็นไงง่ายไหมนะครับผมโคตรง่ายเลยอะ โอเคนะครับผมทีนี้เราก็ได้วิธีการตัดต่อวิดีโอและก็ย้ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีเนี้ยมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือไฟล์รูปภาพนะ ไฟล์รูปภาพดูนะครับ ถ้าเรามาเลือกที่ Media นะครับผมและเลือก ไฟล์รูปภาพนะครับหนึ่งอัน นะครับ ให้เรามาเลือกที่ด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าเขียนว่ารูปภาพนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เราเนี่ยก็ไปเลือกที่ทั้งหมดนะครับผม ทั้งหมดเนี้คือไฟล์รูปภาพของเรา ผมขอรูปเลือกรูปนี้นะ ผมชอบดี เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นไฟล์รูปภาพขึ้นมา อันนี้ก็เป็นวิธีการตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะ ผมก็แค่สอนให้แบบ basic basic เลยนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะ ผมได้แนะนำเครื่องมืออะไรไปเยอะมากเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ อะไรก็ได้นะครับ ให้เป็นกำลังใจในการทำช่องนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้นะครับก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย.